สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้สายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส3กับยิ่งใช้ยิ่งได้ท่านจะเลือกก้อนไหนดีอันไหนดีนั่นเองครับก็มาเช็คเงื่อนไขก่อนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3กับยิ่งใช้ยิ่งได้สำรวจรายละเอียดมาตรการไหนเหมาะกับใครเลือกอันไหนคุ้มค่ากว่ากันนั่นเองครับก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหลังจากที่ครม.เคาะมาตรการเยียวยาโควิด -19 รอบล่าสุดเป็นที่เรียบร้อย 2 มาตรการที่มีการอนุมัติในครั้งนี้ก็คือคนละครึ่งเฟส3และยิ่งใช้ยิ่งได้ซึ่งทั้ง2มาตรการนี้ไม่สามารถใช้พร้อมกันได้นะครับจะต้องเลือกมาตรการใดมาตรการหนึ่งเท่านั้นทำให้หลายคนสับสนว่าระหว่างคนละครึ่งเฟส3กับยิ่งใช้ยิ่งได้ควรเลือกใช้มาตรการไหนดีนั่นเองครับ เราจึงรวบรวมเงื่อนไขและความแตกต่างของ2มาตรการพร้อมทั้งช่วยเปรียบเทียบว่ามาตรการไหนที่เหมาะสมกับใครบ้างนั่นเองครับสำหรับคนละครึ่งเฟส3รายละเอียดก็คือผู้ที่มีสิทธิ์สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้ใช้เงินคนละครึ่งเฟส3คือผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส1และเฟส2มาแล้วรวมถึงผู้ที่ยังไม่เคยได้สิทธิ์คนละครึ่งจำนวน16ล้านที่จะต้องลงทะเบียนใหม่นั่นเองครับวันลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาได้ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 6 นาฬิกาที่ www คนละครึ่งนั่นเองครับเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ของผู้ที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ในครั้งนี้จะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อคนแบ่งเป็น 2 รอบ รอบละ 1,500 บาท รอบแรกเริ่มกรกฎาคมถึงกันยายน 64 และรอบที่ 2 2 ตุลาคมถึง ธันวาคม 64 โดยใช้วงเงินได้ไม่เกิน 150 บาทต่อวัน รัฐจ่ายให้ครึ่งหนึ่งคือ 150 บาท ผู้มีสิทธิ์จ่าย 150 บาท คนละครึ่งเฟส 3 เหมาะกับใครสำหรับคุณสมบัติของคนที่จะได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 คือเกณฑ์คุณสมบัติเดียวกันกับผู้ที่เคยได้คนละครึ่งเฟสก่อนหน้านี้คือมีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นบุคคลสัญชาติไทยตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้โดยสามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมได้จากที่ภาครัฐนั่นเองซึ่งคนละครึ่งเฟส 3 ในวงเงิน 3,000 บาทใช้จ่ายได้ไม่เกิน 150 บาทต่อวันโดยลักษณะสำคัญคือช่วยลดค่าใช้จ่ายจึงเหมาะกับคนที่ใช้จ่ายในแต่ละวันไม่ได้สูงมากนักเน้นการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันเป็นหลักนั่นเอง มาดูยิ่งใช้ยิ่งได้รายละเอียดก็คือยิ่งใช้ยิ่งได้คือมาตรการที่ภาครัฐสนับสนุนบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้ที่รับสิทธิ์โครงการสูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนผู้มีสิทธิ์ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับสนับสนุน e-voucher จากภาครัฐตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน 64 เพื่อใช้จ่ายในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม 64 ซึ่งจะมีมาตรการใช้จ่ายคนละ 60,000 บาทนั่นเองวันลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เปิดลงทะเบียนวันที่ 21 มิถุนายน 64 เวลา 6 ถึง 22 นาฬิกานั่นเองเงื่อนไขในการใช้เงินใช้สิทธิ์วิธีการใช้สิทธิ์โครงการดังกล่าวผู้มีสิทธิ์จะต้องชำระเงินผ่าน G-Wallet บนแอปเป๋าตังเพื่อซื้อสินค้าและบริการกับผู้ประกอบการร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ซึ่งทางฝั่งผู้ประกอบการร้านค้าเองจะต้องติดตั้งแอปถุงเงินเพื่อร่วมโครงการนี้ผู้ที่ต้องการได้ e-voucher ของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เต็มจำนวน 7,000 บาทนั้นจะต้องมีการใช้จ่ายสูงสุดถึง 60,000 บาทโดยจะต้องใช้จ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการก่อนหลังนั้นรัฐจึงจะคืนเงินให้ 10-15% ของค่าใช้จ่ายนั้นๆโดยจะโอนเงินเข้าใน G-Wallet ของแอปเป๋าตังทุกต้นเดือนถัดไปโดยเงินนี้จะไม่สามารถแลกออกมาเป็นเงินสดได้แต่สามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้อีกนั่นเองยิ่งใช้ยิ่งได้เหมาะกับใครเงื่อนไขหลักการการนี้ถ้าเลือกใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้ไปแล้วจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส3ซ้ำซ้อนไม่ได้อีกแล้วทั้งนี้ผู้ที่เลือกเข้าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดังนี้คือลงทะเบียนผ่าน www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อ 21 ที่จะถึงนี้ยิบมิถุนา64 มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปมีบัตรประชาชนไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่เป็นผู้ต้องหา ไม่เป็นผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษพิการหรือผู้สูงอายุไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส3ต้องจับจ่ายในร้านค้าที่จดทะเบียน VAT ผู้ที่เคยได้สิทธิ์เราชนะม33เรารักกันสามารถเข้าร่วมโครงการก็ได้นะครับจะเห็นได้ว่ารายละเอียดของโครงการเน้นให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้จ่ายผ่าน ผู้ให้บริการที่จดทะเบียน VAT ซึ่งจะเป็นผู้ที่ให้บริการรายใหญ่และเป็น cashback สำหรับคนที่มีการใช้จ่ายสูงดังนั้นมาตรการนี้จึงเหมาะกับคนที่มีกำลังซื้อสูงพูดง่ายๆคือคนมีเงินนั่นเองจึงจะได้สิทธิประโยชน์จากมาตรการนี้คนละครึ่งเฟส3กับยิ่งใช้ยิ่งได้เลือกอะไรเพราะฉะนั้นไม่มีมาตรฐานใดดีที่สุดมีเพียงมาตรการที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดกล่าวสรุปคือผู้ที่คาดว่าตัวเองมีกำลังซื้อสูงสุดแล้วสามารถเลือกรับ cashback จากยิ่งใช้ยิ่งได้สูงสุดถึง 7,000 บาทแต่คนที่ไม่ได้ใช้จ่ายในสัดส่วนที่สูงมากสามารถเลือกเอาคนละครึ่งดีที่สุดซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายสูงแต่ก็ได้วงเงินลดค่าใช้จ่ายถึง 50% ไปแทนนั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาเล่าบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องกันให้ฟังว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีก็เปรียบเทียบกันเอาเองนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ